ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งโคนขึ้นมาไล่ม้าฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าไปบุกที่ชอสามอาจารย์นกกระจิบนำโคนอีกตัวขึ้นมาคู่ต่อสู้ส่งโคนขึ้นไปแรกอาจารย์นกกระจิบไม่แรกด้วยครับเบี่ยงโคนหลบมาที่งอห้าโจมตีเม็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยแมกกลับมาอาจารย์นกระจิบนำเรือไปจับกินมา้าฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ตายออ้าเมื่อคู่ต่อสู้ถอยอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยดิมขึ้นมาบุกฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปป้องกันขุนและผูกเบี้ยอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำเบี้ยกินแรกคู่ต่อสู้นำเบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกประจิบนำม้ากินเรียกู่ต่อสู้คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกินอาจารย์นกระจิบนำเรือกินโคนรุกบังคับคู่ต่อสู้ถอยโคนมาปิดอาจารย์นกระจิบถอยเรือลงมาที่ชอสองฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าที่ตางอเจ็ดขึ้นไปที่ชอปุกอาจารย์นกระจิบส่งโคนมาบุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นยอหกจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาคอสองเพื่อเตรียมนำเรือที่กอหนึ่งไปใช้งานคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นยอหกอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยม,มาผูกโคนฝ่ายคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปจอห้าอาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาชอแปดอาจารย์นกกระจีบนำม้ามาจมตีเม็ดฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเม็ดลงมาเมื่อคู่ต่อสู้ถอยอาจารย์นกกระจีบนำเม็ดขึ้นมาบุกฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ตายอเจ็ดอาจารย์นกกระจีบนำเรือมาผุกเม็ด ครูต่อสู้นําเรือที่คอ8มาโจมตีเม็ดครับอาจารย์นกกระจิบนําเรือที่ชอสองขึ้นมาปลุกเม็ดครูต่อสู้โยกมา้าไปไล่เรืออาจารย์นกกระจิบหลบเรือลงมาที่ตาชอสคู่ต่อสู้กินเรือไม่ได้นะครับเพราะว่าถูกกดอยู่คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมา อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ชอสามมากดขุนฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปใหม่ครับอาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาที่ตางอสองจังหวะนี้คู่ต่อสู้เข็นเบี้ยริมจะขึ้นไปหงายอาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสามฝ่ายคู่ต่อสู้หงายเบีย้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาครูต่อสู้ถอยเบี้ยงไหนกลับมาครับอาจารย์นกกระจิบนำโคนที่จอสี่ขึ้นมาแลกครูต่อสู้นำโคนกินอาจารย์นกกระจิบถอยโคนกินไล่มาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมารุกอาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงไปที่ขอสองจังหวะนี้คู่ต่อสู้ถอยขุนมาที่ตาชอเจ็ดคู่ต่อสู้ถอยอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาบุกไล่มา้าฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือออกคลองที่กอแปดโดยไม่กลัวว่าจะเสียมา้านะครับอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดกินมารุกคู่ต่อสู้ถอยม้ามากิน อาจารย์ก็กระจิบนำเรือมาที่ตาฉาสฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปรุกอาจารย์ก็กระจิบนำขุนขึ้นมาฝ่ายค pues ูย settling, ่ต่อสู้นำเรือรุกอาจารย์ก็กระจิบหลบขุนไปที่ตาหอสองคู่ต่อสู้นำเรือรุกอาจารย์ก็กระจิบหลบขุนไปที่ตาพอหนึ่งจังหวะนี้คู่ต่อสู้ หลบเรือมาที่ตาชอสองครับอาจารย์นกกระจิบนำโคนกินม้ารุกฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบขุนขึ้นอาจารย์นกกระจิบนำมา้ามารุกคาดกินเรือฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยขุนหลบมาที่ตาอยอเจ็ดอาจารย์นกกระจิบกินเปิดรุกครับคู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นอาจารย์นกกระจิบ มีสองทีรุกจนครับผมนำเรือรุกที่ชอสามฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตายอเจ็ดอาจารย์นกประจิบนำเรือรุกที่ยอสี่รุกจนอย่างสุดคมในจังหวะนี้อาจารย์นกประจิบปูเบี้ยก้ามปูขึ้นมาคู่ต่อสู้นำเรือกอมาที่จอแปดอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมาบุกคู่ต่อสู้หลบเบี้ยขึ้นอาจารย์นกประจิบส่งเบี้ยขึ้นมาโจมตีโคน คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้ากินแลกสองเบีย้ยอาจารย์นกกระจิบนำเบีย้ยเข้ามากินไล่โคนคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกินอาจารย์นกกระจิบถอยม้ามาที่ยอสองคู่ต่อสู้ส่งเบีย้ยไปที่ชอสอาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่จอ1คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอแป อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาจอสงคู่ต่อสู้ถอยคนลงมาที่จอหกอาจารย์นกกระจิบนำเรือ,อกอมาที่ชอหนึ่งฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยขึ้นไปอาจารย์นกกระจิบป,ปูเบี้ยงอสิคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปขอหกอาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ชอหนึ่งครูต่อสู้นำเรือขึ้นไปชอห้าอาจารย์นกกระจิบนำม้าถอยไปที่ชอหนึ่งครูต่อสู้ถอยโคนมาที่งอ7เจ็ดอาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาง3สามครูต่อสู้นำเรือไปที่ยอแปดอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาไล่เรือ ครูต่อสู้นําเม็ดขึ้นไปกินอาจารย์นกกระจิบนําเบี้ยเข้ามากินไล่เรือครูต่อสู้นําเรือกินเบี้ยอาจารย์นกกระจิบนําม้าขึ้นมาไล่เรือครูต่อสู้ตัดสินใจนําเรือกินแรกอาจารย์นกกระจิบนําเรือกินครูต่อสู้นําโคลนขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอสี่ขึ้นมาคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงงอสี่จงังหวะนี้อาจารย์นกกระจีบตัดสินใจนําโคนแลกกับเบี้ย,ยคู่ต่อสู้กินตอบอาจารย์นกกระจีบปูเบี้ย,ยขับลอยบุกข,ขึ้นมาคู่ต่อสู้นําเบี้ยขึ้นไปกินอาจารย์นกกระจีบนาโคนขึ้นมาคอสี่คู่ต่อสู้นาโคนขึ้นไปผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอหนึ่งฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกเดินเบี้ยริมอาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยรุกค,คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นอาจารย์นกกระจิบนำเรือขึ้นมาขอห้าคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่มา้าอาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่จอสอง คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่อเจ็อาจารย์นกกระจิบถอยเบี้ยงหงายกินเบี้ยไล่โคดคู่ต่อสู้เลือกถอยโคนลงมาอาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ยรุกคู่ต่อสู้หลบขุนลงมาอาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาคู่ต่อสู้หงายเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคลลงมารุกคูต่อสู้ถอยขุนลงมาอาจารย์นกกระจิบนำเรือกินเบี้ยคูต่อสู้ถอยม้ามาที่ขอแปดอาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดกินมา้าคูต่อสู้ถอยเบี้ยงหงายมากินเบี้ย นกระจิบนำม้าบุกข,ขึ้นมาคอสคู่ต่อสู้หงายเบีย้ยอาจารย์นกระจิบนำม้ามารุกคู่ต่อสู้หลบขุนอาจารย์นกระจิบนำเรือกินมา้ารุกจนอย่างสุดคมครับในจังหวะนี้อาจารย์นกระจิบนำขุนขึ้นมาขอสองจะมาจับกินเรือนะครับเรือของคู่ต่อสู้ถูกขังอยู่นะครับผม เพราะว่ามากินเบีย้ยฟรีนะครับจังหวะนี้ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นจ่อห้าอาจารย์นกกระจิบขยับขุนติดกินเรือครับเรือคู่ต่อสู้หนีไปไหนไม่ได้นะครับจำเป็นต้องนำเรือมารุกให้ม้ากินนะครับอาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมากินฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกใช้เบีย้ยริมนะครับเข้าไปกิน ตรงนี้ความคิดเห็นของครูพงศ์นะครับมองว่าคู่ต่อสู้ควรนำเบีย้ยตัวนี้นะครับออกไปกินนะครับแล้วเมื่อหงายแล้วก็ถอยกลับมาได้นะครับผมจะดีกว่านะครับอาจารย์นกกระจิบนำคนขึ้นมางอสองคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอหกอาจารย์นกระจิบนำเรือออกคลองครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเบี้ยงไหลมาปิดคลองอาจารย์นกกระจิบโยกเรือไปอีกด้านครับคู่ต่อสู้ถอยม้ามาป้องกันฝ่ายคู่ต่อสู้จะต้องหาเสมอให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นรองศักมากส่วนอาจารย์นกกระจิบก็หาชนะนะครับอาจารย์นกกระจิบนำคนขึ้นมาคอสามคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่กอแปดคู่ต่อสู้ถอยโคนมาใช้งานอาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกคู่ต่อสู้หลบขุนลงมาจังหวะที่ทำให้อาจารย์นกกระจิบได้เปรียบถึงชนะคือแต้มนี้ครับเบี้ยลงมารุกจะเห็นว่าคู่ต่อสู้นำม้าไปกิน จะแพ้นะครับเพราะจะถูกเรือลุกตานี้แล้วม้านะครับจะถูกกินฟรีดังนั้นคู่ต่อสู้กินเบี้ยไม่ได้นะครับผมคู่ต่อสู้ติดกินเรือนะครับอาจารย์้องประจิดถูกบังคับต้องเดินเรือตานี้เพื่อผูกเบี้ยฝ่ายคู่ต่อสู้โยกนาไปเกาะกินเบี้ยตัวนี้ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือนะครับรุกคู่ต่อสู้หลบขุนอาจารย์นกกระจิบหงายเบีย้ยจังหวะนี้คู่ต่อสู้สามารถดมม้าไปคร่อมเรือและโคนแต่ก็ยังมีสิทธิแพ้นะครับแต่คู่ต่อสู้ไม่เอานะครับผมจังหวะม้าไปคร่อมตานี้ถ้าหากว่าม้าไปคร่อมจริงๆนะครับ อาจารย์ตกกระจิบก็ปักโคนมาไล่นะครับถ้าคู่ต่อสู้ถอยม้ามากินเบีย้ยก็กินหงายรุกแล้วก็อาจารย์ตุกกระจิบจะได้กินโคนอีกนะครับก็จะชนะปลายกระดานได้ในเกมจริงคู่ต่อสู้เลือกถอยโคนมาตานี้ครับอาจารย์ตกกระจิบนําโคนเข้ามาบุกคู่ต่อสู้นําม้าไปจะหงายเบีย้ย อาจารย์นกกระจิตนำเรือมาที่จอหกคู่ต่อสู้ขยับขุนติดอาจารย์นกกระจิตนำคนมาผูกคู่ต่อสู้หงายเบีย้ยอาจารย์นกกระจิตนำเรือรุกคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่จอเจอาจารย์นกกระจิตนำคนมาที่จอห คู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหามากินอาจารย์นกกระจิบนําเรือรุกคู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาอาจารย์นกกระจิบลากเรือมาจับก,กินเบี้ยพร้อมทั้งขู่จะก,กดกินโคนนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ในตานี้ครับผมเป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยชอสังขึ้นมาชอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินครับอาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยขึ้นมากินคู่ต่อสู้กินเบี้ยฉาสี่ไล่เม็ดอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมากินคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไล่เม็ดอาจารย์นกกระจิบถอยเม็ดกลับฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอ5ห้าอาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอสิคู่ต่อสู้กินตับเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนําม้ากินขึ้นมาครูต่อสู้นำโคลนไปไล่ม้าอาจารย์นกกระจิบกลับมามาที่ชอช้างสามครูต่อสู้นำโคลนขึ้นชอช้างหกอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคลนครูต่อสู้ถอยคนกลับอาจารย์นกกระจิบนำโคลนขึ้นมางอสามครูต่อสู้นําเม็ดขึ้น อาจารย์นกประจิตยันเบี้ยริมไว้ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบีย้ยคอหกไปคอห้าจังหวะนี้อาจารย์นกประจิตเลือกส่งเบีย้ยมาไล่โคนฝ่ายคู่ต่อสู้นาโคนขึ้นอาจารย์นกประจิตนาโคนขึ้นมาขอสามคู่ต่อสู้นําเรือไปกดขุน อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมาที่ตากอสามยอมมาอยู่ด้านข้างเลยนะครับคู่ต่อสู้ซ้อนเรืออาจารย์นกกระจิบนำโคนที่งอสามขึ้นมาแรกคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ขอแปดจะนำม้าขึ้นตากอหกแล้วก็ลงบ่ออาจารย์นกกระจิบนำเรือกอมางอหนึ่ง คู่ต่อสู้นำม้าขึ้นจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแรกโคนคู่ต่อสู้ถ้าหากคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปกินอาจารย์นกกระจิบอาจจะหงายเบี้ยนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้กลัวอาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยจึงเลือกนำเบี้ยขึ้นไปกินจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบถอยโคนกลับไปคู่ต่อสู้นำม้าลงบ่อ จะรุกค่ากินเม็ดอาจารย์ต้องกระจิบถอยขุนครับคู่ต่อสู้นำเรือมาผูกเม็ดอาจารย์ต้องกระจิบนำม้าขึ้นเท่นที่จอสี่ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่จอแปดจะนำม้าไปเกาะเบี้ยจุดอ่อนนะครับอาจารย์นกกระจิบนำเรืองอมาที่ฉอหนึ่ง กันไม่ให้ม้าคู่ต่อสู้ขึ้นไปแรกฝ่ายคู่ต่อสู้จึงตัดสินใจนำม้าขึ้นทางด้านข้างแทนฝ่ายคู่ต่อสู้โจมตีเบีย้ยตัวนี้ของอาจารย์นกกระจิบนะครับอาจารย์นกกระจิบไม่ผูกเบีย้ยนะครับเลือกเดินขุนขึ้นมาคอสามาดูว่าทําไมอาจารย์นกกระจิบจึงยอมเสียเบีย้ยฟรีนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบีย้ยครับ อาจารย์นกกระจิบถอยขนไปผูกม็กฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยเพื่อปลับมาอาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการนำโคนปักขึ้นมาครับคู่ต่อสู้ถอยม้ากลับจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบพร้อมที่จะบุกคู่ต่อสู้แล้วนะครับอาจารย์นกกระจิบนำม้าแลกกับเบี้ยความคู่ต่อสู้นำโคนกิน อาจารย์นกประจิบนำโคลนขึ้นมาที่ตายยอสิโจมตีโคนคู่ต่อสู้ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยม้ากลับมาอาจารย์นกประจิตบนำโคลนขึ้นมากินฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้านะครับกินตัดโคนจังหวะนี้ถือว่าพลาดถึงแพ้นะครับเพราะอาจารย์นกประจิตบนำเรือมากินรุก คู่ต่อสู้ต้องเบี่ยงขุนหลบด้านริมข้างเท่านั้นนะครับอาจารย์นกกระจิบลากเรือมาที่ชอองเตรียมนําเรือรุก1ทีจนนะครับคู่ต่อสู้ไม่สามารถแก้จากการถูกรุกจนได้จึงยอมแพ้ในตานี้ครับผมในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนําขุนขึ้นคอสองคู่ต่อสู้นาเรือมากดขุน อาจารย์นกกระจิบนำโคลนขึ้นมาคู่ต่อสู้ปูเบี้ยงงอหกไปงอห้าจะระเบิดหน้าขุนของอาจารย์นกกระจิบนะครับอาจารย์นกกระจิบเลือกเดินเบี้ยงข้ามปูคู่ต่อสู้กินเบี้ยที่คอสีไล่โคนอาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้ส่งเบีย้ยไปไล่เม็กจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเลือกนำเบีย้ยบุกเข้ามายอมให้เบีย้ยคู่ต่อสู้กินนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็กอาจารย์นกกระจิบลอยเบีย้ยริมขึ้นมาจงตีเบีย้ยในของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ตาชอ8อนแอาจารย์นกระจิบกินเบี้ยชอ6อหกหงายรุกคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปกินอาจารย์นกระจิบนำเรือกอมง,งอหนึ่งคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นคอหจังหวะนี้ถือว่าคู่ต่อสู้พลาดแล้วนะครับ ถูกอาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมารุกค่ากินโคนคู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาอาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินโคนหงายคู่ต่อสู้นำเรือกินมา้าอาจารย์นกกระจิบนำเรือกินม้ารุกค,คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาอาจารย์นกกระจิบนำม้าบุกเข้ามาครับ คูต่อสู้ถอยโคนไล่กินเรืออาจารย์นกกระจิบถอยเรือจับก,กินม้าฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าไปรุกอาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากินคู่ต่อสู้นำเบี้ยคอขึ้นไปกินจงังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบถอยเบี้ยงหงายกลับไปคู่ต่อสู้ถอยเม็ดมาไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุกคู่ต่อสู้หลบขุนไปที่ตาฉาะเจ็ 7. อาจารย์นกกระจิบนำเรือลำล่างกินเบีย้ยคู่ต่อสู้นำเรือรุกอาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมาฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปบุกจะนำเรือมารุก1ทีจนนะครับอาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ก่อนด้วยการนำเรี้ยงหงายมารุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมาจอแปดอาจารย์นกกระจิบนำเรือมา,ารุกบังคับเรือคู่ต่อสู้มาปิดอาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ตายยอเจ็ดโดยยอมเสียเรือฟรีเลยนะครับถ้าหากคู่ต่อสู้กินเรือฟรีถึงกับแพเลยนะคะเพราะจะถูกม้ามารุกขุนหลบและถูกเรือรุกจน ฝ่ายคูต่ต่อสู้นำเรือมาซ้อนครับอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินเรือ,อรุกคู่ต่อสู้นำขุนกินอาจารย์นกกระจิบถอยขุนไปติดกินเรือฝ่ายคู่ต่อสู้ er ขยับขุนนะครับติดเรือของอาจารย์นกกระจิบเช่นเดียวกันอาจารย์นกกระจิบก่อนที่จะเสียเรือนะครับขอกินเล็กก่อนคู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์กระจิบกินเรือคู่ต่อสู้ได้เปรียบถึงชนะนะครับฝ่ายคู่ต่อสู้ยอมแพ้ในตานี้ครับผม